สวัสดีค่ะ นี่คือการรายงานข่าวพิเศษข่าวด่วนก๊วนหงอคง ข่าวที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะก็คือ Cyber Bullying Management ค่ะ ปัจจุบันนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตและสื่อสังคมออนไลน์ เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนทุกช่วงวัยทั่วโลกค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ได้ในหลายมิติค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดปัญหาสังคมในรูปแบบใหม่ที่มีชื่อว่า Cyber Bullying ค่ะ หรือการกลั่นแกล้งทางออนไลน์ ซึ่งสร้างผลกระทบรุนแรงทั้งทางจิตใจและทางสังคมค่ะ
ค่ะสำหรับตัวอย่างของการ Cyber bullying นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การโพสต์รูปภาพหรือวิดีโอ การแสดงความคิดเห็น การเปิดเผยความลับ และแต่งเรื่องราวให้ผู้อื่นเสียหาย ซึ่งการกระทำรูปแบบนี้เป็นการกระทำรูปแบบหนึ่งที่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น จนทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่ไร้ค่า จะเห็นได้ชัดในยุคปัจจุบันที่ทุกคนมีโซเชียลมีเดียใช้ โดยการกระทำเหล่านี้ผู้กระทำอาจจะไม่ได้คิด แต่ผู้ที่ถูกกระทำอาจจะเก็บไปคิดจนเกิดเป็นความวิตกกังวล และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และถึงขั้นส่งผลไปถึงการตัดสินใจฆ่าตัวตายได้ค่ะ เราไปดูตัวอย่างการ Cyber bullying กันเลยค่ะ
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ เฮ้ย จะไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
อย่าเพิ่งกลับดิ ไหนพูดใหม่ดีพูดอะไรเมื่อกี้อะติดอ่างเหรอ
เปล่าครับ กลับบ้านครับ
เฮ้ย มันติดอ่างอะ พูดใหม่พูดใหม่
ไม่อะครับ
พูดอีกที พูดอีกที
กลับ
ค่ะจากที่เห็นตัวอย่างการ Cyber bullying มาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ มักจะประสบปัญหาด้านสุขภาพจิตค่ะ เช่น ความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า หรือในกรณีรุนแรงนะคะ ก็อาจจะนำไปสู่การทำร้ายร่างกาย หรือว่าการสูญเสียชีวิตได้ค่ะ การกลั่นแกล้งออนไลน์นะคะ ยังส่งผลต่อสังคมวงกว้างได้อีกค่ะ เช่น การบั่นทอนความเชื่อมั่นในสังคมออนไลน์ การเสื่อมถอยของความสัมพันธ์ และการทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษค่ะ
สำหรับวิธีการรับมือหากถูกเพื่อนล้อเลียนนะคะ เราควรเก็บข้อมูลหลักฐานและรายละเอียดให้ชัดเจน พยายามควบคุมอารมณ์ ไม่แสดงความไม่พอใจ และพูดคุยกับเพื่อนอย่างตรงไปตรงมาค่ะ แต่ถ้าหากเราไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ ควรขอความช่วยเหลือจากคุณครู ผู้ปกครอง หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะ โดยหลักฐานที่ชัดเจนและสามารถบ่งชี้ผู้กระทำผิดได้ดีที่สุดนั่นก็คือ Digital footprint ค่ะ
สวัสดีครับ เรากลับมากันต่อนะครับผม หัวข้อที่เราจะพูดนะครับคือ Digital Footprint Digital Footprint คืออะไร Digital Footprint คือข้อมูลต่างๆนะครับที่เรานำเข้าสู่โลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ การพิมพ์เรื่องราว หรือการพิมพ์โต้เถียงกันบนโลกออนไลน์ ไปจนถึงประวัติและพฤติกรรมการใช้งานบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการเข้าชม การกดไลค์ กดแชร์ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหน เว็บไซต์อะไร ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็จะถูกบันทึกอยู่ในโลกออนไลน์ แล้วไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะยังคงอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เจ้าของนะครับต้องให้ความสำคัญ เพราะอาจใช้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ และจะยังคงเป็นโทษ หากเราไม่สามารถป้องกันและรู้เท่าทันครับ เราไปรับชมภาพเหตุการณ์กันเลยครับ ถุงแป้งช่วยเราด้วยสิ
อะไรหรอ
มีคนเอาคลิปเราไปลงในกลุ่มอ่ะ
เฮ้ยงั้นก็ต้องรีบแคปเก็บไว้เลยนะ เพราะว่าอันนี้เป็น digital footprint แล้วก็เอาหลักฐานนี้ไปแจ้งให้ตำรวจ
อ๋ออ๋อ
ค่ะสำหรับผลเสียที่อาจเกิดขึ้นนะคะ ก็คือความเป็นส่วนตัวอาจลดลงค่ะ หรืออาจโดนสะกดรอยตามจากผู้ไม่หวังดี จากการที่เวลาอัปโหลดรูปที่ระบุตำแหน่งในสถานที่นั้นๆค่ะ หรือมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกผู้ไม่หวังดีขุดคุ้ยประวัติเก่าๆ จาก status หรือรูปภาพ และอาจถูกนำมาโจมตีได้ค่ะ สำหรับวิธีการจัดการนะคะ ก็คือตรวจสอบและเฝ้าระวังรอยเท้าทางดิจิทัลของคุณอย่างสม่ำเสมอค่ะ และปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวอยู่เสมอค่ะ หรืออาจเข้าใช้เว็บไซต์ที่มีระบบความปลอดภัยสูง และตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในโซเชียลมีเดียค่ะ
สำหรับการรายงานข่าวพิเศษวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ข่าวด่วนก๊วนหงอคง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ